นี่ผลงานร่วม ไปหาการป่า พอได้กินอยู่ ทั้งกบทั้งป่าทั้งกระปู
นี่บางตัวหนึ่ง
บางอีก มาตกลงมาแล้วจะ เลนไปเลยจะสิตายไม่ได้นะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ ที่ตกลงนี้เห็นแต่ฟอดเลือดมัน โอ้เลือดบักหลาย โอ้เตอผู้เลือดมัน เลือดหมู ไปตายอยู่ว่าไก่เนี่ย นี่ ได้ โอ้เตอกันก็โหได้นี่ก็ชื่อว่าหมูเลือดอ้อช้ำนี้มันยังไปบักไก่ๆนะ ครับทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทุกๆคน สบายดีในยามแรงๆทุกคน มื้อนี้เฮากะ ไปหาอยู่หากินอีกคือเก่านั่นแหละ ในรอบแรง สิมาหรือบ่มาไปติดตามเบิ่งพี่น้อง ไป คือในมื้อเช้านี่ เฮาไปก็ถือว่ามีโอกาสอยู่แต่ว่า มันไม่ถึงนะ มีโอกาสอยู่เช้านี้ ได้พอจังๆนะ มันอยู่ไกลชื่อ เฮาสิไปเลาะเบิ่งทาง บ่อนที่เฮาจะไปพักบ่อนใหม่ เฮาจะย้ายแคมป์ไปบ่อนใหม่ แต่เฮาไปเลาะเบิ่งทางก่อนเพราะว่า เฮาสิเอารถจักรมาทางนี้ก็ยาก ก็เลยไปลัด เบิ่งทางเส้นหนึ่งมันออกด่านเด้ ทางเส้นนึงมันจะออกเชื่อด่านนะ เดี๋ยวไปนำเบิ่งก่อนไปนำเบิ่งทางก่อน แถวนี้สมควรเนอะ เพราะว่ามื้อแลงเฮาสิได้มาก้านแถวนี้ ย่างมาวันนี้ก็เจอห้อยฟันนี่นะใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยีบไปใหม่ๆเลย มุ่งหน้ากันไปพู้น เฮาเลาะขึ้นมาโซนนี้พอดีเจอกระเหาะนะ แต่มันยิงกระเหาะไปแล้วล่ะ ตกลงมาแล้วจะ เลนไปเลยจะสิตายไม่ได้นะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ ที่ตกลงนี้เห็นแต่ฟอดเลือดมัน โอ้เลือดบักหลาย โอ้เตอผู้เลือดมัน เลือดหมูช้ำฉันยิงหมูช้ำเลือดอ้อช้ำนี่เสียมีโอกาสตายอยู่ ก็เหาะได้นี่ได้เลือดมัน ว้าเตอ โอ้ ไปตายอยู่บ่ไก่เนี่ย นี่ ได้ โอ้เตอคันก็โหได้นี่คือชื่อว่าหมูเลือดออกช้ำนี้มันยังไปบักไกลๆนะ ในยามแรง กูชื่อว่าหมานแต่ยามแรงนะ ตอนเช้าพอแต่ได้เจอ แต่ยามแรงกับหมานก็เหาะนะสองมื้อละ หมานยามแรงนะ เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งทางเลย ออกไปพุ่นแหละจะไปเสื้อทางพุ่นแหละ ถือว่า อาหารแรงพี่น้องได้ตัวหนึ่งก็เหาะ เอาไปเลาะเบิ่งทางนะแต่ว่า บ่อนที่เราจะไปพักนะมีคนมาพัก เพราะว่าได้ยินเสียงรถจักรเขามาอยู่หั่น เราก็เลยกลับมือนะ เนี่ยอาจจะย้ายไปโซนใหม่ เลาะมานี่กะเดี๋ยวลองต่อเบิ่งนกคออีก เพราะว่าเมื่อเช้านี้เรา ได้ยินเสียงมันฮ้องเชิงนี้นะเดี๋ยวลองต่อเบิ่ง จักมาไม่มาได้เดี๋ยวลองต่อเบิ่งก่อน มีน่าจะมานะเพราะว่า ต่อหึงเติบแล้วนี่กะยังสมอยอยู่ มีแต่เลาะมือนะ โซนนี้ก็จะเป็นหน้าผาเลยนะ สัตว์นี่คือว่ามา ฮอดจุดนี้นี่คือว่าขึ้นไม่ได้นะ เพจหมู เป็นหน้าผาเลยนะบ่อนนี้ มันจะล่อตามหน้าผานี่เลย นี่ มีแต่น้ำย้อยเห็นไหม ยาวไปเลย เปะบัดดอน กลับมาไวนะรู้สึกว่าเมื่อย เจอข้าวแห้ง กินข้าวก็แต่10 โมงปลายนี่มันก็5 โมงนะ รู้สึกว่าเยอะเข้า บ่ไก่น่าจะมาแล้วบ่ไก่ สิยังก็ยังแต่ บ่บ่อนเพิ่น เมยขนาดโอ้ย ทีมงานครับ เฮ็ดบอลพักเลย พักบอลไม่อะ เมยเมยเมย เอากู
อะไร มันบ่
พอได้กิน
พอได้กิน เออใครอยู่คำว่าพอได้กินล่ะ
มาถึงขั้นว่ามานพอได้กิน
เออพอได้กิน กระหอกกระแหกไปซะแล้วเนาะ
โอ้โห ก็เหาะไปซะละ
คันพอได้กิน
เห็นอะไร
ฮะ
ได้เพื่อตัว
บ่ได้ยังเลย
<laughs> คือบ่ได้ยินเสียงโหหิวหิว
อันนั้นแหละ
โหโหพี่ละ
ยิงกระหอก อัน
เป็น
ไปหอดแซ่นะฮะ
อยู่ในนี้ล่ะ
เออ
ยิงกระเหาะไม่ตาย
ยิงกระหอกพันลูกลูกมืดจักสิเฮ็ดแนวใด้
โอ
ยิงกระหอกบ่ตาย
ไม่ได้
ตกเลยตกเลยแล่นขึ้นใหม่
ตก
มันบ่มีอันน่ะไปไสเด้มันไปไสบ่ได้
แล้วเห็นแนวเลิกมัน
อันนี้ เฮ็ดอะไรทางนี้ก็บ่มีหยัง
ลูกเอาไปยักลูก
โตต่อโต <laughs> ลืมเบิ่ง
ลูกเดียว โอ้โห แนวนั้นก็เป็น
มันอยู่ในอัน นั้นมันเด้อยู่ในซองมันน่ะ
เหลือทะลุเดียวนะ
ยิงลูกหนึ่งแล้วยิงนกควงออกกันเด้
ถือ <laughs> บัดเอา
มันอยู่ในขี้ดินได้นกควงออกนะ ก็เลย ไปเลยพัด จอบนกควงออกกันแหละ นั่งสักพักหนึ่งพัด เพิ่นพัดอันน่ะคือสิมันเห็นเฮาเลยมันเห็นเฮาแล้ว พอเฮาหยุดเลยมันอันนั้นบัดนี้ มันออกมา ก็เลย ยิงเลยแต่นี่ปั้นประมาณ20 เมตรนี่แหละ ยิงแล้วก็ตกปุโดด แล่นขึ้นใหม่
เล่นขึ้นอีก
แล่นขึ้นอีก
อยู่หันเลย
อยู่หันอยู่วางเก่านะ
ไม่ได้จบไม่ได้กลับไปเบิ่งอีก
กลับมาว่าสูบลมเด้
อีกอยู่หันแล้ว
กลับมาแล้วก็สูบลมว่าสิเอาลูกไป ฟาดสูบกาแฟอีก
เดี๋ยวถือว่ากลับมาฮอดบอนเป็นที่เรียบร้อยโอ้บ่ไก่เพิ่นย้ายลงมาอยู่นี่บัดนี้ ย้ายลงมาคืนน้ำบัดนี้
ไก่นำเลย
บอนเฮาไปเบิ่งนะ มีคนมาก็เลย
อันเสียงรถ
เสียงรถจักรเลาะไปเลาะมาแล้วแหละโอ้โห
เปิดเปิดเปิดนั่นได้
อย่าใช่ เดี๋ยว มื้อเช้าเลยจังย้ายขึ้นไปพุ มาแต่ลัดเช้าแล้วก็ย้ายขึ้นไปด่านสูงเลย ไปหุ่นเลย นึ่งข้าวปะ เยอะเข้าแห้งเลยดิ
จะแน่ได้
รู้สึกว่าเมยลอยมาก มาฮอดกะทีมงานกะ นึ่งข้าว ทางมาหนึ่งแต่เฮากะจะได้กระเหาะตัวเดียวนี่แหละ พอได้กินแรง แกงเอาเด้อมันจังได้ชดน้ำ บอลก็มาเลย เพื่อยิงต้อง
มันก็ออกบ่ได้ซ้ำ
ย่างขึ้นไป ไปได้ยินเสียงรถจักรลบลงมาอีก
รู้จักเพิ่น
จัก <laughs> ที่ตืดไปตืดมาเยอะ
อันนั้นเสียงรถจักร
เอออย่าว่าชุมเจ้าได้
เอาหมูไก่บ่
เอออย่าว่าอัน
ฟังนึงเลยมันเสียงรถเยอะคือๆกันเลย
อย่าว่า บิดรถเอิ้นหาเฮาซะเนาะ อย่าว่าเฮาย่านเฮาลง
ดิเขาออกมาพี่มาฮอดก็ <coughs> เป็นเฮ็ดโคกระเหาะไว้ เฮ็ดแกงเอาเนาะ
อืม เฮ็ดก้อยแล้วบ่มีผัก
มันมีเครื่องหอมเครื่องหอมเฮามีแล้วมันมีคักไปเลย
อืม
มีแต่แกงกับ ปิ้งฮะกระเพน
จงเขาเบื่อบ่
จงไว้หน่อยนึง เดี๋ยวตำเชื่อนั่นเนี่ย เชื่อแกง <coughs> พี่น้องมันนี้ครับก็ จะตำเจียวทาแล้วมาบ่อนเพิ่นไป ฟักนกเอานกบ่หรือเอากระเหาะ
เดี๋ยวละเอาห้องแล้ว
กระเหาะนะแกงกระเหาะมื้อนี้
สุภาพดีบ่
จัก เบิ่งดูผานี่อยู่ซิเลย ตำเชื่อน้ำกันเลยข้าวเบอร์ นี่ แกงนี่ต้องใส่ข้าวเบอร์นำนะน้ำมันจึงขุ่น น้ำแกงก็เอาเดี๋ยวนี้เลยนะใส่คักอยู่นะ ทางนี้ก็ฟัก แกงกระเหาะนี่แหละ เริ่มมืดแล้ว <coughs> ชมมาเสื้อแกงกันบัดนี้ ชมกันอยู่นี่โลดเหมาะเจาะเลย ใบอันนี้มันจะอ้อส้มๆ ใช้แทนมะขามใช้แทน อันใบอันนั้นเลย เบอร์ไม่ติ้วก็ได้เพราะว่ามันเป็นส้ม พอดี มีส้มเกินไปนะ มันจะกรอบกรอบ <coughs> ใบมัน ชื่อลงไปเลย ใช้แท่นพักเลย เฮ้ โอ้ ปวดคักอะไรจนแนมเห็นเอาต้น ชิมคักแล้วปะ จางหรือเข้ม
ชิมแบบบ่เปล่าดู เฮ็ดได้บ่
โอ้ เฮ็ดบ่ได้ได้ซิมแบบบ่เป่านะ
เออ เดี๋ยวว่าเฮ็ดได้
อ๋อ คักแล้วคักแล้ว
คักแล้วก็เอาเลยเลย
จำโลด
เดี๋ยวเข้าเลยนะ รอไม่ได้ละ
อยู่ครับบ่วังได้จนตีข่าวเลย้เนาะ
โอ จุดที่เข้าวินนะวินนี้เยอะเข้าแห้งเลย นะเมนูเดียวมานี่แกงกรอก เสื้อขบือนำนะมันจังคุณนี่นะ อ่ะมากินข้าวแรงกันพี่น้องเอ้ย หาได้ช่ำนี้มื้อนี้ก็ชิได้หลายก็บ่ได้นะ พอได้เอามือตอนกับโคได้กะ
พอได้เถอะกิน
พอได้แต่กิน แซ่บแล้ว
แซ่บแต่เฮานี่แหละ
<laughs> นี่แหละคักตะเฮานี่แหละ
สมมุติเมียอยากหายก็อันเขาถามว่าเป็นอะไรผัวเจ้าไปอัน
มา
หากินอันได้อยู่บ่ได้เอากลับมาผากอยู่บ่ คันแบบแม่นว่าเขายังหายเขาก็สิว่านั่นแหละ พอได้แต่ใช้หูปากมันนั่นแหละ
<laughs>
เท่านั้นแหละ
กินข้าวก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็จะได้ ย้ายเม็ดข้าวก็จังหน่อย จัง หาการบ่ หาการจังหน่อยจังไปหาการนะ หลังจากกินข้าวพักผ่อนอยู่ผัดทีมงาน เห็นบ้างมากินมะค่อมอีกนะ ไปเบิ่งก่อน เด้ คือว่ามัน มากินอยู่คู่คืนเนาะ แสดงว่ากกตัวเห็นให้มากินอยู่จ้ะ
แม่น
มาค่อมมากินนะ นี่สิพาทุกคนมาเบิ่งนักร้องใต้ดิน ฉายาของมัน นักร้องใต้ดินนี่ จิ้งหรีด บ้านเขาเอ้ยจิรอได้ ในห้องหาครูอะจิรอกะ ตอนนี้ก็ได้บ้างตัวนึงแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปเลาะการต่อเลย
แน่นอน
ดีได้ทั้งกบทั้งปลาเลย
นี่
เห็นบ่ นี่
มันช้าเขายังว่า
จับถึกตัวนี้แหละมันอัน
ปุดโลด
จะ <laughs>
โอ้โห มันความยานเนาะ
โอ้ดินยุบแล้วเนาะ
คิดว่างู
โอ้แน่นอนได้
มันกบไม่ได้ไปสักเลยมันม้วนเอาหันเนาะ
ไว้อันนี้ขั้นงูก็บ่ทันดอกวังได้นี่ฮะ
เป็นอะไร
โอ้ไว้อันนี้
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกบ
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกบ
ทั้งบ้างผม
บางพร้อม
เอา
รวมกันเลยวะนี่
รวมกันแล้วนะ
นอนกันเลย
เอา โอ้ น้ำใสเนาะมันก็อยู่นี่แต่ตัวผู้เนาะ พอเห็นตัวแม่
บัวลายตัวนี้
นี่ปลากังนะเอามาฟันปลากังนี่ ตัวนั้นมันอยู่หันแหละ
ประคองกลาง ประคองกลางกับพันแล้วนะ
ว้าแต่ปลากังหลาย ปลาดุกปลาคอ
อ๋อนี่ก็ปลาดุกนี่
นั่นแหละอย่าง หลายเลยเนาะ
มันสะอ่อนเนาะ ทำได้ไหมครับพอได้
หาผาฟันน้ำตื้นได้อยู่น้ำลึกไม่ได้แล้ว
โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่
เน้นไปเลย
เนี่ยตัวนี้ โอเค
ที่เราทำ
หำมันนะ
ตัว กบได้4ตัว นี่ผลงานร่วม ไปหาการป่า พอได้กินอยู่ ทั้งกบทั้งป่าทั้งกระปู
นี่บางตัวหนึ่ง
บางอีกแถมมาอีกตัวหนึ่งบาง
คลิปหน้าวิดีโอต่อไปนะ
เห็นเลยละปุกปุกอีละ
ปิ้งอีก
ปีกี้
แม่น
ปีนกบไว้
บ่ได้ไหวเลย
ปีนกิน
กินเลย
มาฮอดก็ปีนป่ากินข้าวก่อน เป็นพักผ่อน กินข้าวรอบดึกทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วก็พักผ่อนเลยบัดนี้นอนนะเพราะว่าไปการกลางคืนก็ถือว่าน่าจะไป ซำนี้น่าจะพอแล้วล่ะ <laughs> รอบสองคือสิบ่ได้ไปแล้วพบกันมื้อเช้าพุ่นละ คนอัน มาแต่หาอยู่หากินก็ถือว่า พอได้กินนะ กบปลาหลายอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ถือเบ็ดมานำ เอาพาฟันเอายังได้ช่ำนั้นเลยคันมีเล็กซักบ่ เบ็ดได้โอ้ยปลาดุกนี่มีแต่ตัวแง่ง่าย
แต่เสียดายเนาะ
แต่เสียดายจังวะ อ่ะโอเคทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้ก็สิได้พักผ่อนนะ เดี๋ยวพบพอกันใหม่ในมื้อเช้าพุ่นละ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนบ๊าย